ไม่ว่าเราจะทำกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์รายได้ให้กับตัวเราได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวนะคะ เรานะคะจะลงทุนจะจ่ายเงินสักก้อนเนี่ยคิดเยอะๆคิดให้ดีก่อนอย่าทำอะไรที่ต้องทำอย่าทำอะไรเพราะเห็นคนอื่นเขาทำอย่าทำอะไรที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบนะคะมันจะเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าเพราะอะไรที่ต้องทำจำเป็นต้องทำนะคะมันทำให้เราฝืนใจเพราะเราฝืนใจอ่ะเราไม่มีความสุขไม่มีความสุขกับสิ่งนั้นๆกับงานนั้นๆนึกออกไหมคะพอเราไม่มีความสุขอ่ะเราจะไปเจอลูกค้าคู่หุ้นคู่ค้าคู่ส่วนเป็นไงไม่มีอารมณ์จะพูดขี้เกียจจะพูดพูดไปแกนๆอย่างนั้นแหละพลังในการพูดนะการสาดส่งพลังงานดีๆให้กับคู่ค้าคู่ขายของเราเนี่ยมันไม่มีไฟมันขี้เกียจมันมันมันพูดไปตามระบบของมันเอออธิบายจุดๆๆจบอย่างเงี้ยนะคะมันเท่ากับเราผลักลูกค้าผลักเงินผลักรายได้ออกจากตัวเรานะคะแต่นะคะถ้าจะต้องจ่ายเงินสักก้อนลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะหาตัวเองให้เจอทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดไม่จำเป็นต้องเหมือนใครค่ะทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบเราจะมีความสุขกับทุกขั้นตอนของการทำสิ่งนั้นๆและเมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนึกออกไหมคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่หุ้นคู่ค้าคู่ส่วนนะต่างๆมาสอบถามนะมาเรียนรู้หรือมาซื้ออะไรกับเราเนี่ยนะคะนะเราก็จะมีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอธิบายให้เขาฟังหรืออ่าบอกรายละเอียดในผลงานของเรานะคะนั่นแหละมันก็เท่ากับเวลาเราพูดอะไรเนี่ยนึกออกไหมคะ ด้วยความสุขอะเอออยากโชว์ผลงานของตัวเองหรือผลิตภัณฑ์ของตัวเองอ่ะเราก็มีความสุขที่จะถ่ายทอดให้เขาฟังนะคะมันก็จะเป็นอารมณ์กระแสดีๆเนี่ยลูกค้าได้ยินได้ฟังปุ๊บเป็นไงคะอยากซื้ออยากขายกับเราเลยนะคะเนี่ยใจความสำคัญนะคะหนึ่งอัธยาศัยไมตรีดีนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนๆนะที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนคู่หุ้นคู่ค้าคู่ส่วนนะอย่างบางทีจะเป็นเซลล์นะจะไปหาลูกค้ายังไม่ทันจะสตาร์ทรถไปไหนเลยโอ้ไม่ได้แน่เลยวันนี้ไม่ได้ลูกค้าแน่เลยยากแน่เลยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยโอ้คนนี้ซื้อยากแน่เลยหรือมีเป้าหมายแล้วจะไปหานางกอนางขอนางงอฮะโอ้คนนี้อยู่เออซื้อยากจ่ายยากนะน่ารำคาญหยุดคิดอย่างนี้เลยนะมันเป็นการทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตัวเองเลยนะเราจะไปขอให้เขาซื้อของของเราเราจะไปเสนอสินค้าของเราเนี่ยแต่เราคิดไม่ดีกับเขาซะแล้ว <laughs> นึกออกไหมเราคิดไม่ดีกับเขาแล้วเราคิดถึงว่าเออเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นหรือเป็นคนจ่ายยากซื้อยากเนี่ยเขาเรียกสาดส่งไปไม่ดีแล้วนะแต่จะไปเอาเงินจากเขานะหรือจะให้เขาซื้อสินค้าจากเราแต่เราอะกลับกลายเป็นว่าคิดลบไปแล้วคิดถึงปัญหาอุปสรรคไปแล้วยังไม่ทันได้ทดลองเลยยังไม่ทันได้ไปเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะหรือบางคนเนี่ยนะประกอบอาชีพอยู่ในบ้านอ่ามีกิจการงานของตัวเองโอ้วันนี้ลูกค้าน้อยจังเลยลูกค้าไม่เข้าออเดอร์ไม่มีเลยหยุดหยุดหยุดนั่งบ่นอย่างนี้ทั้งวันนะเสียเวลาทั้งวันไม่มีลูกค้าทั้งวันเปลี่ยนค่ะโอ้ผลิตภัณฑ์ของฉันดีสินค้าฉันดีห้างร้านหน่วยงานบริษัทฉันดีนะ ใครก็อยากซื้อใครก็อยากขายนะเนี่ยเขาเรียกคิดดึงดูดเลยเฮ้ยคนนั้นเดินผ่านมาเฮ้ยเดินแวะเข้ามาซื้อเฮ้ยวันนี้มีลูกค้าห้าโต๊ะสี่โต๊ะอะไร กำหนดที่ไปเลยอันนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะเป็นการให้พรตัวเองเป็นการให้พลังงานดีๆแต่ถ้าเราคิดโอ้วันนี้เงียบจังลูกค้าไม่เข้าเลยไม่มีลูกค้าเลยเงินไม่มีเลยเงินไม่มาเป็นไงคะนั่งโทษตัวเองอยู่ทั้งวี่ทั้งวันน่ะนั่งเอามือเท้าแขนตัวเองอ่ะนะนั่งมองหน้าร้านไม่มีใครเข้าไม่มีใครมาออเดอร์ซื้อของของเรานะคะเพราะฉะนั้นนี่ต้องเปลี่ยนพลังงานการคิดด้วยนะคะเพราะว่าอะไรถ้าเราคิดอะไรอ่ะนะคะคลื่นกระแสเห็นไหมไปไหนขนลุกขนลุกน่ะมันมีพลังงานนะคะเราส่งอะไรไปอ่ะมันก็ออกไปอย่างนั้นมันก็ตีกลับมาอย่างนี้นะเปรียบเทียบให้ฟังนะคะนี่คืออีกหนึ่งอย่างนะคะของไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่หนึ่งหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าฉันมีหน้าที่มาขายเอาเงินเข้าตัวแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตัวนะสินค้าของเรางานของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะให้คนมาซื้อเอาเงินมาให้เราได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเราต้องให้ประโยชน์นะสาระประโยชน์นะคะหรือทำได้ทุกอย่างอ่ะให้เขารู้ถึงถึงผลงานชิ้นงานนั้นๆหรืออ่าผลิตภัณฑ์อะไรของเรานะคะเนี่ยให้ความรู้เขาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายตัวเราเขาก็เอาเงินมาให้เราได้ได้เลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวอย่างที่บอกนะคะส่วนตัวเขาก็ได้สินค้าได้ผลิตภัณฑ์หรือได้อะไรดีๆไปจากเราเช่นกันคือเอื้อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละค่ะคือการไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วก็จะมีนะประเภทที่ว่าบางทีเนี่ยขายดิบขายดีหน่อยนะอ่า ลูกค้าเยอะหน่อยไม่แคร์ลูกค้าไม่ง้อลูกค้าเนี่ยอันนี้ก็ทุบหม้อข้าวตัวเองเหมือนกันนะคะในช่วงรุ่งเรืองเนี่ยนะคะไม่ง้อหรอกเออของฉันแด่ของฉันเด่นของฉันดี